ก็ถึงเวลาที่เทรนเนอร์ทั้ง 7 คนจะต้องมารับโจทย์ประจำสัปดาห์จากครูใหญ่กันแล้วล่ะครับ
ก็ไม่รู้หรือเป็น
สัปดาห์แรกเนี่ย นอกจากพวกคุณจะสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการร้องเล่นเต้นแสดงแล้ว พวกคุณยังต้องสอนให้พวกเขารู้จักคำว่าเสียสละเพื่อผู้อื่นนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญที่รอพวกคุณอยู่
และในสัปดาห์แรกนี้เทรนเนอร์เจมส์และน้องนุ้งนิ้งที1ได้โจทย์เพลง Change ของยอนอา เทรนเนอร์แจ็คและน้องลิซ่าที2ได้โจทย์เพลงตุ๊กตาบลายของแกลนเดอะสตาร์
แค่รักบอกไว้ฉันไม่ใช่ ตุ๊กตาบลาย
เทรนเนอร์เชนและน้องแพทที3ได้โจทย์เพลงเบาๆของซิงคูล่า
ทำตัวตามสบายเจอข้างในความฝัน มีเวลา ลมหายใจ
เทรนเนอร์เดย์และน้องเบลที4ได้โจทย์เพลงรักไม่ต้องการเวลาของนูน่า
หัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่
เทรนเนอร์นีโน่และน้องฟานเซสที5ได้โจทย์เพลงชับชับชับของเจมส์
อย่าไปเสียใจ ร้องไห้อยู่เลย
เทรนเนอร์อ้อและน้องแนสที6ได้โจทย์เพลงมังของโตศักดิ์สิทธิ์
ว่าหลงเธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจ
เทรนเนอร์สมจิตและน้องเควินที7ได้โจทย์เพลงเซโลงังของเสลอ
ได้เวลาเริ่มต้นเส้นทางที่พวกคุณจะนำพาความฝันของเด็กๆไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาแล้วนะครับ ในสัปดาห์แรกนี้นอกจากพวกคุณจะต้องสอนให้พวกเขาร้องเล่นเต้นแสดงแล้ว พวกคุณยังต้องสอนให้เขารู้จักคำว่าเสียสละเพื่อผู้อื่น สอนให้เขาเข้าใจความหมายของความเป็นนักแสดงนะครับ ให้เขาเข้าใจให้ได้ว่าการเป็นนักแสดงนั้นจะต้องเสียสละเพื่อความสุขของผู้ชม ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญของพวกคุณครับ ขอให้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถครับ ขอบคุณครับ
เควินเอ้ย ฝันสลายแล้วเควิน
เนื่องจากปีนี้ซุปเปอร์เทรนเนอร์ของเราเป็นผู้ชายถึง 7 คน ภารกิจหนักจึงตกไปที่คลาสสอนร้องเพลงของครูฟ้าใส ที่จะต้องรับมือกับความลื่นไหลของหนุ่มๆนะครับ
ก่อนจะร้องชื่อเพลงอะไรคะ
ตุ๊กตายาง ตุ๊กตาบาย
มายืนทำท่าเป็นตุ๊กตาบายก่อน แล้วค่อยเริ่มร้อง เคยเห็น MV หรือเปล่า
เคยดูของ เกสเดอะสตาร์
แกรน
แกนะพี่น้องกันเรียนที่เดียวกันแต่เคยเป็นแฟนกัน เคยเจอกันแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากเป็นแฟนกับเขา คุยผมว่า
อ้าวจะคุยกับเขาก็มองหน้าเขาสิครับ
ตอนที่ไปร้องเพลงกับครูฟ้าใสนะผมรู้สึกแบบว่าแบบ ครูน่ารักอะเรียนอะไรก็ไม่น่าเบื่อนะครับครูฟ้าใสเนี่ย
เพลงชื่อตุ๊กตาบลายเวลาร้องเนี่ยมันเป็นเพลงผู้หญิงน่ารักน้องลิซ่าก็ออกจะน่ารักเวลา
นึกถึง
นึกถึงครูก็ได้
อ๋อครูตุ๊กตาบลายอ่ะโอเคครับผม มาวันไรวันไรไม่งั้นจะ say goodbye แล้วไม่ได้ดังใจไม่ชอบนะบ๊ายบาย
เยี่ยม
ใจไม่ยอมแล้วนะเป็นใจได้ตามสบายไม่อยากอย่ารักอย่าไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบาย
ฟังนะ ปล่อยเต้น
อะไรประมาณนี้
มาจากไฮดรอลิกไม่ต้องนิ่งๆก่อนสิลูกให้ไฮดรอลิกทำงานก่อน
ถ้าออกเดทต้องแต่งหน้าไหมเธอบอกกับเธอมันซื้อไปเสื้อผ้าหน้าผมดูแล้วไม่ออก
อย่าหันหลังนาน
ผมจะยอมเต้นให้เหนื่อยแล้วก็ร้องเพลงให้เต็มที่เบอร์ไปเลย จะไม่ทำให้พ่อแม่ของลิซ่าผิดหวังแน่ครับ
จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่า
จะบอกว่ารักครู จะบอกว่าหลงครู
โอเค คราวนี้ โจทย์ ได้แก่ เล่นเปียโน
ครูจะบ้าครู ผมไม่ได้จะเล่นเปียโน
มีโน้ตมาให้พร้อมคุณครูกำลังเตรียมตัวจะสอน นี่นะคะตานตันตันตัน
เคยจับมาแต่ซอกับซึงครับ
ตัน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 
ตานตันตันตันแล้วขยับมาอีกตัวหนึ่งตานตันตันตัน ตามกดเลยยาว
ตาย ตายแน่ๆโอ้ยให้ไปเดินขายพวงมาลัยแล้วคิดตังค์มันยังง่ายเลยเดี๋ยวผมจะจำไม่ได้อีกทีครูป๊อป1 2 3
ค่ะ มีใครเล่นกันแน่
อ๋อมาครับ
เล่นผิดหมดเลยจบแล้วค่ะเพลงอะ
อีกทีครับผมจำไม่ได้ครับครู
โอ้โหคุณอะเดี๋ยวตีมือแตกเลยครับ
อ๋อ ดนตรีมันมี สีสันนี้นี่เอง
โอ้เยี่ยมไปเลย
ทำไมดมมือแล้วทำตาพลิ้มล่ะครับ
งานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างเวอร์
เซโรงงานตั้งแต่เช้า
สวยจังสวยจังเวอร์คิดแล้วมันเสลอ
เซ็งจังซวยอย่างเวอร์ไม่ใช่เซ็งจังซวยจังเวอร์
อ๋อเหรอเซโรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังซวยอย่างเวอร์เซ็งจังซวยอย่างเวอร์
ค่ะ
รถโดน
นี่เซโรงงาน
ซวยอย่างเวอร์
ไม่ใช่ยังไม่ซวย
ถูกวางสนุกรถโดน
เซโรง
เขาซวยมากเลยนะครับชีวิตเขาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
มันทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยครับ
น่าสงสารนะคะ
ผมก็สวยที่จะเจอเพลงนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย
อะไรนี่ก็ร้องได้นะคะใช้ได้
มันยากครับ
มันจังหวะมันเหมือนกับมันคล่อมจังหวะหรือว่านึกจะร้องตอนไหนก็ร้องตอนนั้นมันเหมือนไม่เหมือนลูกทุ่ง
เพลงนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่สมจิตจะไปสอนให้น้องเควินถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในโจทย์เนี่ยให้ใส่อารมณ์ทางน้ำเสียงแทนวิธีการเราใส่อู้ โอ้ ว้าว ในเพลง
อู้โอ้ว้าว
มันมีคำไหนอีกไหมคะที่มันจะได้อารมณ์มากกว่าอู้โอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ย
มันน่ากลัวไปนะครับเทรนเนอร์สมจิต
ลมหายใจ
ดูจากเพลงแล้วก็ดูจากน้องเขาผมว่าเว้ยไม่ใช่เรื่องยากของน้องเบลเลยที่จะแบบร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย
ลมหายใจ หัวใจ ลอยไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกัน
ขออีกเหรอ ฟรีไปเลยนะคะดูมากมาก
แต่ว่าเป็น feel แบบเบาๆอะไรเงี้ยเพราะว่า คนเล่นสเก็ตน้ำแข็งมันจะต้องมีแบบ เป็นท่าของเขาเป็นให้แบบ smooth ไหลๆไปนะฮะผมว่ากับเพลงนี้น่าจะเหมาะเลย
คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายก็เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
คือตอนเต้นนะครับเขาก็มีท่าที่มันต้อง แบ่งโสตประสาทให้ได้
5 6 7 ก็1 2ชับชับชับ1 2
นี่ครับจะไปกระโดดอีกชับชับชับ
ทีนี้พอ1 2กูต้องหันมาทำหน้าแอปแบลด้วยนะคะ1จะเอ๋ ถูกต้องถูกต้องอีกทีค่ะอีกทีหนึ่งค่ะ
คุณทันดีใจเวอร์ไปหรือเปล่าครับ
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
เสียงดัง
อย่าไปเสียใจ
แรง
ร้องไห้อยู่เลยตัดเลยตัดเลยชับชับชับในส่วนของการร้องก็มี improvise ที่ อุบาทมากไม่รู้มาได้ยังไง
ของคนอื่นเนี่ยเขาก็ improvise กันไป
ครับ
ค่ะของพี่ ฟังดีๆอึ่งประหังดังโพะโพะโพะโผปาระชึงพังโซะโซะโซะ
แล้วน้องต้องสอนน้องอันนี้ด้วยปะ
โอ้แน่นอนค่ะ
น้องต้องร้องอันนี้ด้วย ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
ลองไม่ดู
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับให้
เพราะอย่างพี่ดูไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเปลืองหัวใจ
เตรียมตัวรอเข้า
ร้องอะไรอ่ะ
อึ่งประหังดังโพะโพะโพะ
โจปะละหึงดังหังฮะฮะ
ไม่ใช่
ยังไม่ให้ท่องจำเลยปะละหังดังมันแปลว่าอะไรกูต้องบอกผมให้รู้เรื่องก่อนถ้าเขาถามความหมาย
เป็นเวลาคนมีความสุขแล้วเราจะพูดกันว่าอึ่งประหังดังโพะโพะโพะเวลาเรามีความสุขเราก็จะพูดแบบนี้
หนูเวลาหนูมีความสุขหนูเป็นอย่างนี้เหรอ พี่เริ่มกลัวหนูแล้วล่ะ
คลาสเต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่หนักใจเพราะว่า คือต้องลืมเราต้องลืมตัวเองให้หมดถึงแม้ว่าจะเคยเล่นละครเป็นกระเทยมาแล้วก็ตาม แต่นี่มันคือผู้หญิงเซ็กซี่มันไม่ใช่กระเทย
เชงปึ้งปึ้ง one two three four five and six
ครูทัน ก็จะมีวิธีการสอนแบบดูพระจันทร์ <laughs> พระจันทร์สวยจัง
ใช่ซักผ้าปุ๊บพลิก แทงเอียงศีรษะแล้วกลับมา ดับวงพระจันทร์ ตึงถูกต้องแล้วดวงพระจันทร์สวยงามสวยงาม จริงๆอย่าลืมนะคะ ทำไม1 2 3ได้
ยากมาก
เทรนเนอร์อ๊อยังการันตีเลยนะครับว่า ยากจริงๆ แล้วอย่างนี้เทรนเนอร์เจมส์จะมีวิธีการสอนน้องนุ้งนิ้งอย่างไร แล้วเทรนเนอร์ที่เหลืออีก 6 คน จะมีวิธีการสอนศิลปินตัวน้อยกันอย่างไรบ้างล่ะครับ